ไกลแสนไกล สุดโค้งขอบฟ้า ไกลสุดตา ฟ้าไม่อาจกั้นไกล ห่วงสุดห่วง ใจนั้นแสนห่วงใย ไกลแสนไกล ใจนั้นสุดคิดถึง เฝ้ารำพึงกับรวงข้าวหล่น หล่นอยู่กลางท้องนา ครวญตามสายลมมา บอกเธอว่าข้าคิดถึง ข้างหลังภาพจารึกอักษร เป็นบทกลอนรักอันหวานซึ้ง มีความรักมาให้ มีหัวใจมาฝาก อยากว่าเธอต้องการ ก็เก็บรักษาเอาไว้ เพราะหัวใจดวงนี้ มีความรัก เพราะหัวใจดวงนี้ มีความภักดี เพราะหัวใจดวงนี้ มีความจริงใจ บ้านหลังน้อยที่อยู่หลังสวน หอมอบอวลด้วยมวลดอกไม้ ฝากความรักและความห่วงใย ส่งมาให้เก็บไว้นะเธอ ไกลแสนไกล สุดโค้งขอบฟ้า ไกลสุดตา ฟ้าไม่อาจกั้นไกล ห่วงสุดห่วง ใจนั้นแสนห่วงใย ไกลแสนไกล ใจนั้นคิดถึง เฝ้า รำพึงกับรวงข้าวหล่น บน อยู่กลางท้องนา ครวนตามสายลมมา บอกเธอว่าข้าคิดถึง
เอาตบมือให้ผอหน่อยลูก ได้ค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ก็ยินดีกับงานมงคลนะคะ ที่ผอเกษียณแล้วนะคะ ก็ยินดีด้วยเกษียณเลยไหมคะ
เกษียณได้เลยค่ะ อ่ะคุณลูกมาช่วยกันร้องเพลง